การดีท็อกซ์ร่างกายเนี่ยเขาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จากอาหารการกินถูกไหมการกินอาหารประเภทผักค่ะ กินผักเราก็ต้องกินน้ำเยอะๆ ในเมื่อเรากินไฟเบอร์ค่ะ เราก็ต้องกินน้ำถ้าเราไม่กินน้ำจะทำให้ท้องผูก นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่บางคนบอกว่า กินไฟเบอร์ดีท็อกซ์ทำไมท้องผูกทำไมถ่ายไม่ออก เพราะคุณไม่กินน้ำและยิ่งไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย ทำไงคะ ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำแปลว่ามันก็จะไปพองไปอืดอยู่ในทางเดินอาหาร ถ้าไม่กินน้ำอุดตันค่ะ อุดตันลำไส้ค่ะ เกิดลำไส้อุดตันทำยังไง ไปโรงพยาบาล ไปตรวจ ไปผ่าตัด โอ้โห เรื่องใหญ่เลย ฉะนั้นนะการเลือกกินดีท็อกซ์คุณต้องเลือกดูดีๆนะคะ เน้นค่ะ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ เพื่อที่เราจะได้นำเอาวิตามินและสารอาหารเข้าไปใช้ ร่างกายดูดซึมได้เลย ถูกไหมระบบภูมิคุ้มกันก็ดีด้วย เพราะสิ่งที่สำคัญเลยระบบภูมิคุ้มกันหลักของเราอยู่ที่ลำไส้ 80% ค่ะ ไปดูนะ การดีท็อกซ์ลำไส้จะช่วยทำความสะอาดลำไส้และขับไล่แบคทีเรียและซากสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เป็นโทษกับร่างกายให้ออกจากร่างกาย เป็นการย่นระยะเวลาในการดีท็อกซ์ร่างกายค่ะ ถ้าเราปล่อยแบบธรรมชาติ วันนี้กินผักหน่อยนะ วันนี้กินผลไม้หน่อยนะ คือแบบนี้ไปตลอด นี่คือการดีท็อกซ์ร่างกายธรรมชาติจากการกินอาหารค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานานในการดีท็อกซ์ลำไส้ 9 เมตร อาจจะใช้ระยะเวลาสักอาทิตย์หนึ่งในการดีท็อกซ์ในการกำจัดออก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีตัวช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกาย ระยะเวลาเหล่านี้จะสั้นลงค่ะ และสามารถทำความสะอาดกำจัดได้ทุกหลืบทุกมุม ทุกขด ทุกพับของลำไส้ 9 เมตรนะทางเดินอาหาร ถ้าเราใช้ตัวช่วยนะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะบอกเนาะในเมื่อเราสามารถกำจัดแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะส่งผลกับร่างกายด้วย สารพิษที่สะสมไว้เยอะก็จะถูกขับออก เมื่อสารพิษต่างๆ มันถูกชะล้างออกไปแล้วลำไส้เราทำงานได้ดีไหม ลำไส้เราก็ทำงานได้ดีขึ้น อันนี้พูดถึงว่าไม่ได้เป็นโรคนะ ไม่ได้เป็นโควิด-19 นะ เราสะสมทุกสิ่งทุกอย่างสะสมสารเคมีสะสมสิ่งสกปรกอยู่ในลำไส้อยู่ในทางเดินอาหารเรามากี่ปีแล้ว พูดถึงของเก่าที่เก็บไว้นะคะเนี่ยไม่ได้พูดถึง <laughs> ต้องดีท็อกซ์หลังจากติดเชื้อโควิด-19 นะ จริงไหม สะสมของเสียสะสมสารพิษสะสมสารเคมีจากชีวิตประจำวันจากอาหารการกินของเราไว้นานเท่าไหร่แล้วคะ วัดกันที่สุขภาพค่ะ วัดกันที่ผิวพรรณวัดกันที่การทำงานของสมอง วัดที่ลักษณะของผิวเขาจะบ่งบอกสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกัน เขาจะบ่งบอกสุขภาพของทางเดินอาหารค่ะ วัดที่ภาวะภูมิคุ้มกันวัดตรงไหน วัดที่คุณเป็นภูมิแพ้ไหม สิ่งเหล่านี้วัดการทำงานของลำไส้ค่ะ ไปดูนะ เมื่อลำไส้เราทำงานเป็นปกติแล้วเนี่ย ร่างกายเราก็จะรู้สึกสดชื่น ความรู้สึกที่เรียกว่าเฟรชชี่ไม่มึนงง ตื่นมาแล้วสดชื่น นี่คือคนที่ระบบขับถ่ายดีค่ะ คุณวรันธา